สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้หลังฝนตกนะคะ ฝนตกให้น้องชุ่มฉ่ำ จะพาไปดูผลไม้นะคะ เริ่มต้นที่ชมพู่ก่อนดีกว่าค่ะ น้องสดชื่นมาก ดูนะคะ นี่ สดชื่น สดชื่น นี่เก็บได้แล้วนะคะ ขนาดนี้ ความสุกพอดีแล้ว แต่สีก็ประมาณนี้ค่ะ ถ้าไว้นานเดี๋ยวมันจะจืดค่ะ ไหนๆก็วันนี้พามาชมผลไม้แล้วก็เก็บซะเลยนะคะ ฝรั่งช่อนี้เก็บเลยค่ะ อ้าว เห็นไหมล่ะคะ จากการที่เราห่อใส่ถุงไว้ความชื้น ทำให้น้องเน่าไปหนึ่งลูก เก็บใส่ตะกร้าค่ะ เก็บช่อนี้เลย มดแดงจังเลย ขอหน่อยนะคะ มดแดง นี่ เก็บเลยค่ะ ได้เวลาเก็บแล้ว มดแดงกัด ช่อนี้อีก ดู ห่อแล้วก็ยังมีตัวอะไรมาแอบกินอีก เก็บหมดเลยค่ะ ช่อนี้ นี่เลย เก็บแค่นี้ก่อนนะคะ กินไม่หมดค่ะ หลังจากที่ฝนไม่ตกมานานนะคะ ต้นไม้ก็แห้งเหี่ยวค่ะ ขนาดผลไม้นะคะ ยังไม่สดชื่นเลยดูนะคะ ส้มโอก็เหลือง นี่วันนี้ค่ะ ฝนตกมาแล้ว ดูนะคะ หลังจากนี้อีก 2-3 วัน น้องจะมีอาการแบบไหนบ้าง ดูใบไม้ แห้งค่ะ รดน้ำอย่างเดียวเอาไม่อยู่ ต้องได้น้ำจากธรรมชาติด้วย นี่ลูกส้มโอค่ะ กิ่งนี้ลูกห้อยมาถึงดินเลยค่ะ น้ำหนักเยอะ ดีใจแทนต้นไม้นะคะ ฝนตกมา ต้นไม้สดชื่น คนก็สดชื่นค่ะ ที่ร่วงไปเมื่อวานค่ะ เพราะว่ามันเหี่ยวค่ะ น้ำน้อย แล้วก็โดนแมลงเจาะด้วย นี่ก็เริ่มแล้วนะคะ ไม่รู้จะใช้ได้เปล่านะคะ จะทันหรือเปล่าก็ไม่รู้ ได้น้ำแล้ว น้ำจากธรรมชาติสำคัญที่สุดสำหรับต้นไม้ค่ะ เพราะว่าแปลงนี้เราไม่มีสระน้ำนะคะ เพราะว่ามันอยู่บริเวณบ้าน ก็เลยขุดสระไม่ได้ มาดูกันนะคะ ดูค่ะความสดชื่น ผิวน้องก็ตึงมากค่ะ จะสังเกตได้ถ้าต้นไม้ขาดน้ำ ผิวก็จะนุ่มแล้วก็เป็นบุ๋มๆค่ะ เหมือนว่าจะเหี่ยว แต่ถ้าได้น้ำเนี่ย ผิวก็จะเต่งตึงเนี่ยค่ะ บีบไม่ลงเลย ตึงมาก ความสดชื่นมาหาน้องแล้ว ต้นไม้ทุกต้น ดูโดยรวมนะคะ ส้มโอ นี่ส้มโอต้นเล็กค่ะ นี่ก็ยังเล็กอยู่นะคะ ต้นนี้ มาดูน้อยหน่ากันบ้างนะคะ ติดลูกเยอะเลย ต้นนี้เป็นน้อยหน่าเพชรปากช่องค่ะ ลูกเยอะนะคะ ยังไม่ได้ห่อเลย ห่อไม่หมด น้องจะลูกโตมากค่ะ 2 ลูก 1 กิโลนะคะ นี่ สดชื่นเลยได้น้ำ อันนี้เป็นกิ่งที่ตอนไว้ค่ะ ไว้ขยายต่อ ดูนะคะ โดยรวมสดชื่นเลย ส่วนต้นนี้เป็นน้อยหน่าหนังค่ะ นี่ มีน้ำหยดตรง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  ต้นนี้ลูกนี้ไม่ได้ห่อค่ะ นี่แกลนเลยค่ะ ต้นนี้แต่ก็มีลูก จะต้องบำรุงแล้วค่ะหลังฝนตก ต้องให้ปุ๋ยหน่อยปุ๋ยหมักไว้แล้ว ดีใจกับต้นไม้จังเลย แต่ต้นนี้สมบูรณ์ค่ะ งามมากน้อยหนาต้นนี้ ลูกก็ดก เพราะว่าต้นนี้น้องไม่ค่อยโดนแดดค่ะ ได้ร่มเงาจากต้นส้มโอต้นนี้นะคะ ก็เลยทำให้สดชื่นอยู่ได้ แล้วก็ใบก็ยังเขียวเหลือง เอ้ยเขียวค่ะ เขียวแบบสดเลย แล้วก็น้องก็ได้น้ำอยู่เรื่อยๆตลอดไม่ขาด จากต้นพริกค่ะ ต้นพริกอยู่ใกล้ๆนะคะ นี่ค่ะ ก็เลยได้น้ำจากต้นพริกอยู่เรื่อยๆ ก็เลยสดชื่นตลอดค่ะ วันนี้รู้สึกดีใจกับต้นไม้มาก ส้มโอต้นนี้ นี่เป็นปีที่2ที่ติดลูก ลูกไม่เยอะค่ะ ต้นนี้ นี่นะคะ ลูกก็มีหลายขนาดหลายรุ่นค่ะ นี่ก็เป็นอีกรุ่นหนึ่ง นะคะ ที่ใส่ถุงไว้ ดูลูกโน้นนะคะ โน่น แล้วก็ยังมีตรงโน้นอีก โดยรวมแล้วดีใจกับต้นไม้มากเลย ได้รับน้ำแล้ว ดีใจผุดผุด มาดูกล้วยน้ำว้ากันบ้างนะคะ สดชื่นแล้วค่ะ น้อยหน่าต้นนี้ก็ลูกดกค่ะ ถ้าไม่ห่อไม่ได้กินเลยนะคะ ต้นส้มโอต้นใหญ่ต้นแรกโดยรวมค่ะ พามาดูอีกครั้งนะคะ ลูกเล็กกำลังติดแล้ว นี่มาดูช่อนี้กันนะคะ สำหรับวันนี้พามาดูต้นไม้หลังฝนตก ไว้แค่นี้ก่อนนะคะ คลิปนี้ไว้คลิปหน้าจะพาไปทำอย่างอื่นบ้างนะคะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชมค่ะ สวัสดีค่ะ